สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการเจาะลึกเรื่องราวความรักทั้ง สิบสอง ราศีของเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ และคลิปนี้เป็นของชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกของอริสคือท่านที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ อันนี้อริสใช้ในวันเกิดแบบไทยเนาะ ใครดูแบบลัคนาราศีดูแบบตะวันตกปรับฟังปรับใช้กันได้เลยนะคะ วันนี้ใช้ตัวของ Romantic Tarot ตรงนี้นะคะก็คือจะแบ่งเป็นสองสถานะเนาะทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่ เริ่มต้นที่คนโสดเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะเป็นชาวราศีธาตุน้ำด้วยเนาะ คนโสดเดือนกุมภาพันธ์แล้วเนาะ เดือนแห่งความรักแล้วเนาะ ทำไมยังโสดอยู่จ๊ะ ทำไมยังโสดอยู่จ๊ะ <laughs> เหมือนแบบ feel แบบเยอะหยันป่ะ แต่ไม่ใช่นะ เอาจริงๆแล้วอะอลิซเชื่อว่าชาวพิจิกมีเหตุผลของความโสดค่ะ เพราะสิ่งที่ไพ่มันขึ้นมาฟ้องอลิซเนาะว่าสาเหตุที่คุณจะโสดในเดือนกุมภาพันธ์นี้อีกครั้งเนี่ย อีกเดือนนึงเนี่ย มันมาจากสิ่งที่ชาวพิจิกเองเนี่ย คิดอยู่แล้วว่าตัวเองอะมันยังไม่ได้พร้อมที่จะรับใครจริงๆ คุณมีความรักในตัวเองนะ ต้องบอกว่าชาวพิจิกเนี่ยต้องการความรักค่ะ ต้องการความรักจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าความรักคือการ support เยียวยาจิตใจ คุณสามารถที่จะอยู่กับสิ่งที่คุณรักได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้ามันคือความรักจากที่คุณรักจริงๆ ถ้ามันเป็นความรักที่มันเป็น toxic กับคุณ คุณจะเกิดการ protect และปกป้องตัวเองทันที เราเลยมองว่าสาเหตุหลายๆอย่างที่ยังโสดต่อมาต่อเนื่องเนาะ จนมาถึงเดือนกุมภาพันธ์น่ะ ก็เป็นการที่คุณอ่ะปกป้องตัวเองอะไรหลายๆอย่าง เพราะคุณรู้ดีค่ะ จริงๆนะ sense ของชาวพิจิกอ่ะ sense ความรักดีนะ sense ความรักดี แล้วก็พยายามแบบว่าจัดการตัวเองหลายๆอย่างในเรื่องความรัก แต่ว่าอย่างที่บอกมันไม่ค่อยเป็นธรรมชาตินิดนึงบางทีแล้ว อาจจะแบบ sense ดี แต่ว่ามันก็มีช่วงที่เสีย sense กันบ้างทีนึงนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้าง แต่ว่าทุกคนก็ต้องเจออยู่แล้วค่ะใน part ที่มีความสุขแล้วมีความทุกข์ แล้วก็ชาวพิจิกที่แบบโอ้ยอายุเยอะๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบผ่านเรื่องราวความรักมาเยอะแล้วเนี่ย เกราะป้องกันคุณจะยิ่งหนากว่าเดิมเนาะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้มีเกราะป้องกันแบบหนาๆเนี่ย สิ่งหนึ่งก็เลยคือการรักตัวเองของชาวราศีพิจิกนั่นเองค่ะ ความเป็นแมงป่องด้วยแหละอย่างหนึ่งนะคะ มีการปกป้องตัวเอง มีพิษเป็นของตัวเอง แล้วก็ชอบอยู่ในกลุ่มหรืออยู่ในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกสนใจจริงๆ อยู่ที่สิ่งแวดล้อมที่ตัวเอง ถูกอะเหมือนถูกกับตรงนี้ก็จะอยู่กับตรงนี้ได้นาน แต่ว่าถ้าอะไรที่มันดูกระสับกระส่ายแล้วอะอยู่แป๊บนึงแล้วหายใจไม่ออกคุณก็ไปได้ทันทีเหมือนกัน ดังนั้น ชาวพิจิกทุกคนเนี่ยก็เลยมองว่าการโสดไม่ได้เป็นอะไรที่ที่แบบว่าเป็นเรื่องน่ากลัวขนาดนั้น คุณสามารถอยู่คนเดียวได้ด้วยซ้ำนะ บางคนอาจจะแบบ ฉันเป็นคนไม่มีคู่ฉันก็ไม่แคร์นะ เออ ฉันก็รู้สึกว่าฉันอยู่กับสิ่งที่ฉันรัก ฉันอยู่กับสิ่งที่ฉันเป็น แล้วก็อยู่กับคนที่รอบข้างที่รักฉัน ตรงนั้นฉันก็พอแล้ว นี่ก็เป็นสาเหตุความคิดในเดือนกุมภาพันธ์เหมือนกันว่าแบบคุณก็เลือกอยู่กับสังคมที่คุณอยากอยู่ มากกว่ากับการที่คุณจะต้องหาภาระมาให้ตัวเองนะจ๊ะ แต่เสน่ห์มีไหมล่ะ เออ เสน่ห์มันดันขัดข้องกับตัวสาเหตุเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วเดือนนี้เป็นเดือนหนึ่งที่ชาวพิจิกมีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์หลายหลายเรื่องนะ เสน่ห์ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องชู้สาวอย่างเดียวนะ บางคนอาจจะแบบ no สน no care กับเรื่องความรักที่เป็นชู้สาว ผู้ชายผู้หญิงอะไรอย่างนี้ บางคนมีเสน่ห์เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานกับลูกค้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราค่อนข้างจะเป็นเดือนที่คุณประสบความสำเร็จกับการใช้เสน่ห์ในทิศทางที่ดี คุณสามารถใช้เสน่ห์หาเงินได้ คุณสามารถใช้เสน่ห์ในการแบบว่าไต่เต้านะคะ หรือว่าเป็นการดีลงานหรือแก้ปัญหาได้ด้วยนะ ดังนั้นพิจิกจ๋านะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าถ้าคุณจะไม่มีแฟนในเดือนกุมภาพันธ์น่ะ ตัวเสน่ห์ของคุณทำให้คุณประสบความสำเร็จสำเร็จนะคะ กับเรื่องที่คุณตั้งใจไว้ด้วยนะคะ ในช่วงจังหวะเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ได้เหมือนกัน แต่ถามว่าจะดึงดูดพวกพวกความรักชงชู้สาวมาไหม มีก็มีนะคะ แต่ว่าให้ดูดีๆนิดนึง ให้ดูดีๆนิดนึงว่าไอ้ที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นมันเป็น part ที่คุณแค่เหงาอยู่หรือเปล่า หรือคุณต้องการอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เขาบอกให้คุยกับตัวเองดีๆเหมือนกันนะ เพราะว่าในสิ่งที่จะเกิดขึ้นการที่จะสละโสดหรือการที่คุณจะไปสารภาพรัก หรือแบบการที่คุณจะมีใครสักคนนะคะ มันต้องตัดเรื่องอดีตไปก่อนนะ เดือนกุมภาพันธ์เหมือนว่า ถ้าลิศ รู้สึกไม่ผิดก็คือคุณยังมีความคิดที่เอาอดีตมาตัดสินนะคะ ตัดสินปัจจุบัน ตัดสินสิ่งที่ ที่มันไม่ได้เกิดขึ้นอ่ะ มันยังไม่ได้เกิดขึ้น คือยังไม่ได้มีใครเข้ามาหาคุณ แต่คุณก็คิดไปก่อนว่าจะต้องมีคนแบบนี้ ต้องเป็นคนที่คิดมาใส่ร้ายฉัน มาทำร้ายฉัน มาหลอกให้รักฉัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่บอกใครที่มีเกราะป้องกันเยอะๆเนาะ แบบเจ็บกับความรักมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นชาวพิจิกอ่ะ จะค่อนข้างปิดกั้น แล้วก็เอาอดีตมาขวางหน้าตัวเองเลยไม่ได้เปิดเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นเหมือนกัน มันก็เลยทำให้เป็นเดือนกุมภาที่ค่อนข้างอยู่กับตัวเอง อยู่กับอดีต อยู่กับสิ่งที่ที่มันยังแบบมันมันบางทีมันจบไปแล้วอะคุณต้องแก้ไขเรื่องนี้ไม่งั้นอะเสน่ห์คุณไม่ไอเสน่ห์ที่พูดมามันจะไม่ทำงานเนาะแต่ว่าไอเสน่ห์ที่มันไปทำงานเกี่ยวกับด้านการงานการเงินอะไรพวกนี้มันมันอีกเรื่องนึงนะแต่ถ้าเป็นด้านด้านความรักเพราะวันนี้เราเจาะความรักกันอยู่เนาะ ความรักที่เป็นคู่ครองเนี่ยค่ะ ตัดเรื่องราวอดีตไปอดีตจะมาทำร้ายคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เองนะ นะ move on นะคะไปข้างหน้ายังเป็นคำหนึ่งที่อยากให้ชาวโสดชาวพิจิกเนี่ย พยายามทำต่อไป move on ต่อไปเดินไปข้างหน้ามองในสิ่งที่ควรจะมองแล้วก็ไขว่คว้าสิ่งที่ควรจะคว้าอะไรที่เรารู้สึกว่าเรา เราไม่มันเปลืองเวลากับการที่เราต้องไปไขว่คว้ากับสิ่งที่มันอาจจะจบไปแล้วมันอาจจะยังมาไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันจะมากจะดีมากกว่านะคะแล้วทำให้คุณมีความสุขมากกว่าแล้วเสน่ห์มันก็จะดึงดูดได้ดีมากกว่าด้วยเหมือนกันด้วยนะอ่ะดึงดูดกันไปนะไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นงานหรือเป็นเพื่อนหรือเป็นบริวารหรือเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณคุณดึงดูดได้หมดขออย่างเดียวค่ะด้านของความรักเรายังรู้สึกว่าชาวพิจิกเนี่ยอาจจะต้องเบรกต้องพักในเดือนกุมภาพันธ์นี้ไปก่อนนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคนโสดพูดคุยคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อสำหรับคนมีคู่แล้วก็มีตัวละครมีความเดทอะไรกันแล้วแล้วกันเนาะ ความสัมพันธ์ที่เพิ่งผ่านมาว้าวนะคะอืมถ้าเห็นนะอลิสรู้สึกว่าชาวพิจิกเองอ่ะค่อนข้างอยู่ในใน part ที่อึดอัดอ่ะไม่รู้อึดอัดอะไรนะบางทีคุณก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณเครียดอะไรแต่ว่ามันโยนไปที่คนรักซะมากกว่าเครียดเรื่องนี้เครียดเรื่องนั้นแต่เอาไปโยนเรื่องของความรักคือหาเป้าหรือหาเขาเรียกอะไรนะ หาที่ระบายหาที่ลงอ่ะแล้วคือตอนนั้นอาจจะอยู่ใกล้สุดก็คือคนรักเนาะคนที่คุณแต่งงานด้วยภรรยาสามีอะไรก็ว่าไปเป็นลูกเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้บางทีแล้วเรา เราลืมไปว่ามันสิ่งสำคัญมันควรจะต้องแบบจัดการจากเรื่องตัวเองก่อนอะไรประมาณนี้เนาะใครที่ดิวดิวอยู่กำลังจีบกันอยู่เดทกันอยู่อะค่ะมันจะมีช่วงเฟสช่วงหายไปนะเดือนเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้คุณกับเขามีระยะกันแล้วก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะเป็นปัญหาแบบถึงขั้นจะต้องเลิกหรือตีจากกันไหมคิดว่าไม่แต่ก็มีช่วงที่ห่างกันไปสักพักกันเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าจุดที่มันห่างกันไปมันได้เรียนรู้ได้ทบทวนเหมือนกันเพราะนี่มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ในมันมันลากยาวมาจนถึงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแหละดังนั้นมันจะมามาไปไปก่อนจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์พอเป็นเดือนกุมภาพันธ์แล้วตัวตัวเฟสหรือการระยะที่คุณห่างกันอยู่อ่ะมันก็จะเริ่มใกล้ชิดกันเข้ามาอีกไม่ว่าคุณจะแต่งงานแล้วเนาะแต่มันจะต้องมีพื้นที่ให้กันและกันมันเป็นช่วงที่แบบ ฉันเป็นช่วงจำศีลของชาวพิจิกดีกว่าจะพูดคำนี้ก็ได้จำศีลจำศีลนะ สิ่งที่ต้องระวังคือการจำศีลพูดถึงจำศีลก็ต้องให้ระวังเรื่องการจำศีลด้วยแต่ว่าจะให้ออกมาแล้วก็แบบฝืนบังคับตัวเองให้แบบไม่คิดอะไรไม่ได้นะพิจิกเองก็คงอยากอยู่กับความคิดของตัวเองอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันค่ะแต่ปัญหาก็คือว่า อย่าอย่าคิดว่าปัญหามันแก้ไม่ได้แล้วก็จะพูดยังไงเดียอย่าโทษมั่วโทษซั่วอย่าโยนไปเป็นภาระคนอื่นหรือมาเป็นภาระตัวเองขนาดนั้นบางอย่างนะปัญหาที่คุณกำลังเกิดอะมันแค่ให้เวลาเป็นตัวจัดการอะแล้วมันก็ผ่านไปยิ่งคุณทะเลาะกับแฟนอย่างเงี้ยสมมติไม่ไม่สมมติละกันเพราะว่ามันก็มีเหตุเหมือนกันที่ ชาวพิจิกอาจจะมีปัญหากับแฟนที่อาจจะเคยนอกใจอาจจะมีความแบบมือที่สามหรือมีคนเข้ามาทำให้ความรักสั่นคลอนจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ญาติฝ่ายพ่อฝ่ายแม่มาตีกันนู่นนี่นั่นก็อาจจะทำให้บางอย่างที่คุณรู้สึกว่าอยากอยู่กับตัวเองสักพักอยากจะจัดการอะไรให้มันดีมากกว่านี้ให้มันแบบผ่านพ้นไปมากกว่านี้มากกว่านะคะมันก็เลยยังเป็นภาวะที่คุณยังติดแตกอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์เหมือนกันก็ติดแตกมากเกินไปมันทำให้ คนอื่นหรือแฟนรักแฟนหรือคนรักของคุณนะคะ คิดว่าคุณไม่ได้ใส่ใจเขาไม่ได้ต้องการเขาแม้แต่เป็นคนเดทอยู่กันอยู่ด้วยนะก็อาจจะเป็นปัญหานี้ไปด้วยนะคะแต่ต้องบอกว่าอ่าเหมือนตบหัวลูบหลังกันเบาๆเลยค่ะว่ายังไงแล้วเรื่องราวดีๆก็ยังเกิดขึ้นอยู่กับชาวพิจิกที่เป็นคนคู่นะ ส่วนหนึ่งคือคุณต้องทำให้ความรักคุณอะ proof ให้ได้ว่าไม่ว่าจะมีแบบบุคคลที่สามเข้ามาที่อยากจะแค่ทำลายความรักของคุณอะเขาทำอะไรไม่ได้ เพราะคุณต้องใช้ความบริสุทธิ์ความรักอันบริสุทธิ์ของคุณอะแสดงออกให้โลกรู้ว่าคุณกับคนรักเนี่ยเรารักกันได้แบบไหนนะคะ บางครั้งจิตใจที่บริสุทธิ์อาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ แต่มันมาจากข้างในจริงๆว่าเฮ้ยมันเป็นความรักที่เราไม่ได้ ไม่ได้เห็นแก่ตัวค่ะ มันไม่ได้เป็นภาวะที่แบบเธอจะต้องเป็นแบบนั้นไม่ใช่การรักตัวเองอะต่อให้การเป็นแฟนกันนะ ทุกคนก็ยังมีเรื่องของการรักตัวเอง แล้วชาวพิจิกเป็นเป็นหนึ่งราศีเลยค่ะ ไม่ว่าจะมีแฟนหรือโสดอยู่อะก็จะเป็นกลุ่มที่รักตัวเองมากๆ พอรักตัวเองมากๆ ก็ต้องการให้สิ่งตรงหน้าเป็นในแบบที่ตัวเองต้องการ บางทีมันก็เลยเกิดการแบบไฟบังคับคนรักบ้าง หรืออาจจะเป็นการแบบบีบบังคับอะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าคุณพิสูจได้นะว่าความรักของคุณอะคุณหวานชื่นมากแค่ไหนนะ บอกเลยว่าไม่มีใครทำร้ายความรักคุณได้ คนที่คุยคุยเดทๆกันอยู่อะถ้าพิสูจช่วงกุมภาพันธ์ไปไปได้แล้วนะ คอมมิตเมนต์น่าจะเกิดในช่วงเดือนมีนาคม หรืออาจจะไปปลายเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้ เช่นเดียวกันอยู่ที่ timing ที่คุณแบบว่าจีบหรือดีลกันมา หรือแบบว่าเดทกันมาเรียนรู้กันมา แต่ถ้าใครเพิ่งเจอกันนะคะ ผ่านบททดสอบไปให้ได้ก่อนนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งที่ไพ่เขาอยากบอกก็คือว่าไม่ต้องไปอึดอัดอะไรกับสิ่งที่มัน มันแก้ไม่ได้อะ อะไรพูดคำเดียวมันแก้ไม่ได้ก็คือแก้ไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่ต้องเปลี่ยน มันไม่ใช่การแก้ มันคือการแบบตัดทิ้งเปลี่ยนแปลง ทิ้งมันออกไปเพื่อแลกสิ่งใหม่เข้ามา อย่าไปพยายามดันทุลังคำนี้เลย ชาวพิจิกที่มีคู่ทุกคนที่มีตัวละครไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนละหองละแหงหรือรักกันมาก อะไรที่มันไม่ไม่ต้องไปให้ค่าก็ไม่ต้องไปให้ค่าอะไร อย่าดันทุลังกับสิ่งที่มันมันจัดการไม่ได้อะไม่ต้องไปดันทุลังคำนั้นคำนี้คำเดียวที่จะฝากไว้ ไม่ดันทุลังจัดการตัวเองให้ได้ take care แล้วก็ proof ความรักของคุณ เดือนกุมภาพันธ์จะเป็นเดือนที่ได้เห็นความเป็นรักแท้แน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่เลยนะคะ สุขสันต์เดือนแห่งความรัก มีอะไรคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย